มาแล้วค่ะกับช่วงพบกับเธอ
พอกับเธอ
ช่วงที่จะทำให้คุณผู้ชมนะคะได้รู้จักกับน้องแอนนี่มากยิ่งขึ้น
ใช่ ใช่แล้วครับแอนนี่ครับ แอนนี่ตอนนี้เรียนอยู่หรือว่าจบแล้ว
จบแล้วค่ะจบแล้ว
จบแล้วทำงานอยู่
ถูกต้อง
สิ่งที่ทำอยู่มีอะไรบ้าง
ก็มีพวกพริตตี้เอ็มซีแล้วก็มีถ่ายแบบอะไรเงี้ยค่ะซะส่วนมาก
พริตตี้ เอ็มซีถ่ายแบบ
ใช่
ทำอะไรมาบ้างเรื่องของผลงานที่รู้สึกว่าเราแบบ ภูมิใจคืออะไรที่แบบเราทำแล้วรู้สึกว่าเออเนี่ยโอเคเลย
อย่างจะมีงานเหมือนเฉลิมฉลองให้ในหลวงอะไรเงี้ยแล้วเราก็เหมือนกับโปรโมทผลงานของท่านใช่ไหมคะว่าท่านมีพระอัจฉริยภาพด้านไหนบ้างด้านดนตรีทรงดนตรีเก่งอะไรเงี้ยเออประมาณนั้น
อ่าฮะ อ่าฮะ ครับ อ่าฮะ อ่า คือเป็นเลิศทางด้านดนตรีเลิศ
ใช่แล้วก็เรื่องเกษตรเออเกี่ยวกับพวกเกษตรกรรม
เป็นเลิศทั้ง ทุกอย่าง
อ่าเป็นพระราชดำริโครงการต่างๆก็คือไปไปช่วยงานแบบเป็นพิธีแบบนี้ด้วย
ด้วย ใช่ เป็นพิธีกรแนะนำ
เป็นพิธีกร
พิธีกรเลย
ผลงานเขาก็จะมีสคริปต์อ่านให้อ่านไงไม่ได้ให้พูดเอง <laughs> ก็รู้สึกรู้สึกภูมิใจเพราะว่าเหมือนกับเราเหมือนกับโปรโมทให้แบบทุกคนเหมือนประชาชนทุกคนได้รู้ว่าท่านมีพระอัจฉริยภาพด้านไหนบ้าง
อ๋อรู้สึกไงบ้างรู้สึกไงบ้างที่เราทำ ได้ทราบ อ๋อโอเค
โห
ใช
อันนี้คือสิ่งที่ภาคภูมิใจทีนี้ครับเราถามถึงเรื่องของผู้ชายบ้างชอบผู้ชายไหม
อัน่นี้
ชอบผู้ชายไหมชอบ
อ่ะ
ขอบคุณนะ
อยากรู้ไง
<laughs>
ผู้หญิงชอบไหม
ก็ชอบเหมือนกันเฮ้ย
ผู้ชายแบบไหนที่จะขึ้นมาบนนี้ได้ฮะ
ก็คงจะเป็นเอ่อจากใจเลยใช่ไหมคงเป็นผู้ชายที่ใส่เสื้อสีน้ำเงินนะคะแล้วก็ทรงผมแบบว่าตั้งๆเล็กน้อยอะไรอย่างเงี้ยกางเกงเออก็คงจะเป็นสีเทาๆอะไรอย่างเงี้ยแบบบอกถึงความขรึมอะไรอย่าง
เอาจากใจเลย อืมจากใจเปิดใจเลย อืม
อื
เงี้ยเออ
ม
น่าสนใจมากเลย
อันนี้นะ
น่าสนใจ
ซึ่ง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 ไม่ใช่คนเนี้ยค่ะที่พูดถึง
อ้าว
บิวบิวสักที่สักหล่อเลยเออ
<laughs> เอางี้เออเอางี้ เป็นผู้ชายแบบไหนดูสะอาด
อืม
ใช่ดูสะอาด
ดูดี
ดูดี
เป็นคนยังไงแต่งตัวยังไงบูติกหน่อยหรือว่าจะเป็นคนเซอร์หรือว่า
แบบว่าสบายสบายก็ได้แล้วก็ชอบตี๋ๆอะไรอย่างเงี้ย
สบายสบาย ชอบตีตี
ตีตี
เออ
อ่ะคุณผู้ชมครับก็คือเป็นผู้ชายที่ดูสะอาดดูตี๋หน่อยแต่งตัวดูดูโอ
สะอาดอืม
อืมใช่
เค ต้องรวยไหม
ก็ไม่จำเป็นหรอกอยู่ที่นิสัยมากกว่า
อยู่ที่นิสัยแต่ก็ไม่อดตาย
ใช่ แต่ก็คือก็คือไม่ได้จนแต่ก็ไม่ต้องรวยอะไรอย่างเงี้ย
ก็ไม่ต้องแบบว่ากัดทีละก้อนกินอะไรเงี้ย
ก็คือ เออก็คือแบบว่ามีมีแบบว่าตังพาไปเลี้ยงดูหนังกินข้าวบ้าง
เออแบบธรรมดาธรรมดา
คือเขาเรียกว่าพอใช้พอมี
เออพอมี
ไม่
เออ
พอ
ลำบากดีกว่า
อืมเท่านั้น
กิจกรรมแสบๆบนห้อง มีบ้างไหม
แสบๆอะคะ
อืม
อืม
เอาเป็นประเภทไหนดีอะ
อะไรก็ได้อะที่คุณคิดว่ามันแสบแล้วบอกไปรู้สึกว่าทุกคนคนดูแบบโอ้โหแสบจริง อะไรเงี้ย มีอะไรไหม
ปกติก็เป็นคนเรียบร้อยพูดน้อยขี้อายอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็เลยแบบ
พูดน้อยขี้ขี้ขี้อะไรนะ
<laughs> ขี้อาย
ขี้อายขี้อายนะพูดน้อย
พี่ไอายด้วยพี่ไอายด้วย
เอ้ยยังไง
แต่ ส่วนใหญ่ที่ผมรู้จักมาเป็นคนที่แบบขี้เอาอกเอาใจ
เอ
อ่า อ่า
นะครับเป็นประมาณ
อ
ถูกถูกถูก
นี้นะฮะโอเค
อะไรประมาณนี้ก็สับแสบอ่ะมันก็ไม่ไม่ค่อยมีอ่ะไม่ค่อยมีจริง
มี hang out บนห้องไม่ใช่ hang out ดิมีดื่มแอลกอฮอล์บนห้องไหมฮะ
ๆก็มีมีมีไวน์อยู่มีที่เปิดขวดมีแก้วสำเร็จทุกอย่างแบบครบเซตมี
มีไวน์อยู่ด้วย ทานไวน์บ่อยไหมในห้อง
ก็บ้างอะค่ะโอกาสโอกาสพิเศษอะไรอย่างงี้กับทานไวน์จุดเทียน
มีแบบทานเสร็จแล้วปุ๊บ อะไรล่ะที่เรียกว่าโอกาสพิเศษอะ
อะไรอย่างงี้ก็อย่างสมมติเพื่อนมา
เออ
ไม่มีแบบไม่ใช่เพื่อนดิ
ฮะ
ไม่มีแบบไม่ใช่เพื่อน
ก็เพื่อนผู้ชายไง
นี่หลังจากธันวาจบแบบไหน
<laughs> จบแบบไหนเหรอก็
อืมสงครามไหมสงครามเกิดขึ้น
นะไม่เราก็แบบว่าเจนเออ
บนเตียงฟูก
เออ
แล้วก็ gentle gentle อะไรอย่างเงี้ยเออ
หรือว่าห้องน้ำ gentle หน่อย
เออ
gentle คืออะไรอ่ะ
gentle แบบว่าดูสุภาพค่อยๆเออ
คือโซฟา
gentle คือโซฟา
<laughs> เอาไม่รู้ไม่รู้
เออ
gentleman ใช่ไหม
gentleman
gentleman ก็
อ๋อ
เออ
ยังไม่ได้มีไฟแรกไฟ
เออ
อืม
สองสามอาจจะมีไหม
ก็เดี๋ยวต้องดูติดตามตอนต่อไปเ
ติดตามตอน
ไม่ย
ออ
ต่อไป
าก
นะครับผมนะฮะก็ เรื่องของหนุ่มๆผ่านไปละเอาเรื่องของตัวเองบ้างเป็น
อืม
อืม
คนเซ็กซี่ไหม
คิดว่าไม่นะปกติแบบ
แต่คนอื่นผมเชื่อว่าตอนนี้เขามองคุณเซ็กซี่แน่นอน
มากอันนี้มาก
<laughs>
นะครับอันนี้มีชุดที่ผู้ชายส่วนน้อยที่ได้เห็นไหมฮะแต่ว่าผู้ชายส่วนน้อยนั้นเนี่ยคือคำว่าได้เห็นเนี่ยมันอาจจะแบบทุกคน
confirm
อืม
อาจจะเป็นว่าชุดชุดนอน
อ่ะ
ชุดแบบว่าเป็นบิกินี่เป็นอะไรหรือเปล่าอะไรเงี้ยอย่างเช่นอารมณ์พวกคอสเพย์
เออ
หรือเป็นชุดอะไรที่ดูสร้างสรรค์หน่อยเพื่อมาเพิ่มรสชาติ
อืม
อ่า
ทำให้แบบผู้ชายรู้สึกโอ้ยแย่ว้าว
เซเลอร์มูนอะไรเงี้ย
อะไรอย่างเงี้ย
โอ
มีบ้างบ้าง้มีบ้าง
คือหน้าตาเรียบร้อยอย่างนี้คิดว่าจะมีไหมคะ
ผมคิดว่ามี
ก็มีไงคะ
<laughs> เอางี้เราพูดกันง่ายๆว่ากันซื่อๆคุณผู้ชมครับชุดที่เราถามไปในเรื่องคอสเพย์ถ้าเกิดแอนนี่ใส่มาให้ดูพร้อมบิกินี่ที่อยู่ด้านในเนี่ยนะครับ
อืม อืม
เรามีกองทุนเมื่อกี้เราให้ไปแล้ว หนึ่งพัน บาทใช่ไหมครับขึ้นมาห้าร้อยปามาให้ห้าร้อยหนึ่งพันจ่ายเรียบร้อยแล้วนะครับ
ถูกต้องเลยค่ะ ใช่แล้วค่ะชุดหนึ่งอ่ะเรียบร้อยค่ะ
คราวนี้ครับเราให้อีก หนึ่งพัน บาทกับสองชิ้นนั้นที่ใส่ออกมาให้เราดูเฉยๆเนี่ยณตอนนี้เนี่ยนะครับ
อืม
จะรบกวนหน่อย
อืม
นะครับได้ไหมครับนี่คือกองทุนหอสาพาไปห้องหญิงที่ทางหอสานะครับจะมอบให้เป็นค่าน้ำค่าไฟ
อ๋อ
นะครับ
ฟังดู
รบกวนหน่อยนะครับถ้าเกิดรับตังค์ถือว่า
อ่า
say yes ครับผม
ไปแยกเลยเหรอ
ไม่ไม่ต้องพูดเลยไม่
ถ้ารับตังค์ถือไม่
อ่าไม่ต้อง
ต้องพูดไม่ต้อง
ต้องพูดนะ
พูดอะไรใช่ไหมอ่า
พูดเลยค่ะ
เราก็ได้เห็นแล้ว อย่ารอช้าดีกว่า
แอนนี่นั่งทำอะไรอยู่ไป
ขอบคุณมากครับแอนนี่ครับขอบคุณ
ขอบคุณนะคะ
ไปเลยไปเลย
มากครับแอนนี่ใช่ครับ
กลับไอ้
เฮ้ยกลับไปไหนฮะ
ก็นี่ไงบอก
คนห้องแอนนี่ครับผม อายา
นักเรียนญี่ปุ่นนี่หว่า
คอสเพย์อะ
เออ
คอสเพย์จริงอะไรจริงอ่ะ
เอออันนี้คือแบบว่าชุดที่แบบคนส่วนใหญ่ไม่ค่อยได้เห็นนะ เออ
กำลังอึ้งอยู่ว่ะเพราะว่า
พอยืนเฉยๆก็น่ารักแล้วอันนี้
เราเปลี่ยนลุคมากเลยนะคือเขาเป็นผู้หญิงที่ดูแล้วแบบน่ากอดอ่ะ
จริง
คือเมื่อกี้ที่ใส่ชุดแบบเมื่อกี้ก็รู้สึกว่าเป็นผู้หญิงผอมนึกออกปะ
ใช่เป็นแบบผอม
แต่คือเป็นผอมที่แบบไม่ธรรมดาแต่อันนี้ครับ ผมเชื่อว่าคนดูอ่ะแล้วก็พวกผมเนี่ยนะครับ
ๆค่ะ
เขาบอกว่าไม่อยากเห็นเสื้อข้างนอกแล้วถูกไหมครับ
ไอ้ลายเสือเนี่ยนะ
ถูกฮะ
เสื้อจะเอาจะสวย
ก็อันนี้ครับอันนี้ครับมันมีกองทุนอีกห้าร้อยบาท
ก็
อืมกองทุนอีกแล้ว
เพื่อให้เสื้อตัวนั้นมันไม่อยู่บนตัวแอนนี่ เพราะเราอยากจะเห็นข้างในว่าคอสเพย์เต็มๆมันเป็นอย่างไร
อื ม
แอนนี่ครับผมถ้ายังไงแล้วเหมือนเดิมครับกรุณาด้วยนะครับถ้า say yes นะครับรับกองทุนมาแล้วกันครับเป็นกองทุนหอสาพาไปห้องหญิงนะครับผมแอนนี่
รักด้วย
โอเคแล้วล่ะ
เราจะนับห้า สี่ สาม สองแล้วคุณจะได้ดูขอช้าๆนะครับผมห้า สี่สาม
สามสอง
สอง
십 년을 돌려놓은데도 망설임 없이 다시 갈 수 있어. 모질게 날 거치던 그 매일매일 모두가 지치지 않는 날
อยากจะแบบ
กระดุมเม็ดกลางอ่ะ
อยากอยากจะแบบ
เออเม็ดนั่นน่ะ
เออเม็ดนั้นน่ะเม็ดนั้นน่ะอยากจะ
อ่า เอ้ยถอดไม่ออกมันติด
เออ
แมนสามารถครับ
โอ้ไม่เป็นไรค่ะมันติดจริงๆมันเย็บติด
พอแล้ว
ระยะระยะ ใกล้แล้วมันรู้สึกว่าแบบ
มันมันไม่อยากจะเซไปทางนั้น
ขอขออีกรอบได้ไหมฮะหมุนหมุนตัวอีกหนึ่งรอบได้ไหมครับหมุนตัวอีกสักรอบหนึ่งได้ไหมฮะ
อืม
ไอ้ยา ไอ้ยา
อืม
ไอ้ยา
อืม
ที่สุดในโลกครับคุณผู้ชมครับวันนี้เราคงได้เห็นแล้วนะฮะ
ค่ะ
กับสาวสวยคนนี้ที่ชื่อว่าแอนนี่ครับซึ่งเป็นพริตตี้ เอ็ม ซี นางแบบครับนะฮะแล้วก็สาวคนนี้ไม่ธรรมดาครับคุณผู้ชมครับอย่างที่คุณเห็นนะครับว่า
อ่ะช่วยช่วยช่วยดันคางพี่เขานิดนึงนะคะเออโอเคค่ะ
สุดจริงๆครับคุณผู้ชมครับ และ
โอเควันนี้
ช่วงสุดท้ายของ
เออ
ของรายการเราเนี่ยนะครับคุณผู้ชมเช่นเคยครับขอบคุณแอนนี่มากๆครับขอบคุณมากครับแอนนี่ครับผมที่ให้มาเยี่ยมห้องดูห้องแบบนี้นะฮะแล้วก็มอบให้เรียบร้อยแล้วครับกับกองทุนหอสาภาพให้หญิงทั้งหมด
ค่ะ ขอบคุณมากๆนะคะ ใช่แล้ว
สองพันห้าร้อย บาทนั่นเอ
แล้วขอบคุณนะคะที่โอ้โหวันนี้เรามาแบบว่าบุกแบบว่า
ง
อาจจะทำห้องแบบว่าให้รกไปหน่อยนิดนึงแต่ไม่เป็นไรเพราะเดี๋ยวพี่แมนก็จะอยู่ช่วยเก็บใช่ไหมคะ
ลบไปหน่อย นิดนึง ครับผม แอนนี่ครับผมขอฝากคุณผู้ชมทางบ้านด้วยนะครับ
ค่ะ
คือเดี๋ยวจะจัดอะไรให้คุณผู้ชมทางบ้านครับพอเกริ่นๆได้ไหมฮะ
ก็จะได้แบบว่าเห็นแบบว่าอะไรที่มันชัดเจนมากยิ่งขึ้น
อ้าว
อย่ารอช้าอย่ารอช้าอย่ารอช้าสวัสดีครับคุณผู้ชมครับ
อะไร ไม่รอแล้วไม่รอแล้ว สวัสดีค่ะไปแล้วบ๊ายบาย
기억해 내게 그 어떤 아픔이 온다고 해도 견딜 이유가 생겼어. 내 앞에 놓인 차가운 어둠뿐이었던 길에 너라는 불빛이 있는 걸. 아껴둔 얘기가 있어. 매일 입속을 맴도는 언젠가 내가 네 앞에 더 크게 쏟게 돼. 그날 그날에 난 말해줄 거야. 널 사
โอ้พิธีกรนี่น่ารักมากทั้งคู่เลยนะคะ ทั้งพี่แมนแล้วก็ทั้งปาล์มเนี่ยน่ารักมากๆเลย ตอนแรกก็ได้ยินก็แปลกอะนะคะ แต่ว่าพอมาจริงๆแล้วก็รู้สึกสนุกสนานดีค่ะชอบค่ะ